สวัสดีครับ
ไป
ไปยัง
แต่ไปว่าบ่ไป นั่ง ไปนั่ง
คนล้างครับ นี่ โอ้ ไหม้แฮงเนาะ เงาตาแตก หลังจากที่ล้างเสร็จครับ เงากริบเลย ใหม่กริบเลยครับ <coughs> สมราคาครับ 1,550,000 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน <coughs> หัวเก๋งครับ นี่ครับ ข้างในหัวเก๋งกว้างครับ กว้างขวางครับ นี่ครับ แอร์เย็น เพลงก็เพราะครับ เบาะนุ่มครับ นี่กล่องฟิวส์ครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ ก็หน้าจอครับ ขออนุญาตเปิดแอร์ครับ ก่อนใช้งานก็อย่าลืมครับ safety control ครับ นี่ครับ โอ้ แอร์เย็นดีมากครับ ขออนุญาตครับ ใช้ ครับ เวลาก่อนเดินทุกครั้งก็พับแขนครับ เพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับ เดินก็ผลักไปหน้าเลยครับ ครับ เราเท้าเหยียบก็ได้ครับ ห้องโดยสารครับกว้างขวางครับ สำหรับ SANY SY55C ครับ ห้องโดยสารกว้างครับ แอร์เย็นสบายครับ นี่ครับ เราจะผลักเราจะดึงตัว อีกข้างหนึ่งมา ด้านหลังครับเวลาให้มันเลี้ยวครับ ก็เหมือนรถเกี่ยวเลยครับเหมือนรถเกี่ยวใหญ่เลย ครับเราใช้เท้าเหยียบก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นโหมดกระต่ายครับ ใส่โหมดเต่าครับเดี๋ยวเราจะเป็นโหมดกระต่าย นี่ครับเดินเร็วๆครับ นี่ครับ รถก็เคลื่อนที่เร็วแล้วครับ ทัศนวิสัยในการมอง ชัดเจนครับ ครับบนดาดฟ้าก็มองเห็นสบายครับ รุ่นนี้ก็ราคาไม่แพงครับ 1,550,000 บาทครับ นี่ก็อยู่ในรอบเดินเบาครับ นี่ครับ เวลาเดินเราไม่ต้องเร่งเครื่องครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องก็ได้ครับ เพราะว่า ถ้าเราเร่งเครื่องก็เดินเร็วเนาะการสึกล้อก็มีเยอะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับ แต่ก็รอบเดินเบาก็ ถือว่าไม่ช้านะครับ นี่ครับ ให้มัน ตัวหนึ่งไปหน้าตัวหนึ่งมาหลังครับ เวลาเลี้ยวครับ ก็ดึงถอยเลยครับ เวลาถอยหลังก็ดึงถอยมาเลย ขออนุญาตครับอาจจะสั่นหน่อยครับ เพราะว่าขึ้นที่ชันครับ ขึ้นต่างระดับ ครับ แอร์เย็นสบายครับ นี่ก็ภายในครับ นี่ก็มีถังดับเพลิง ภายใน SY55C ครับ โอเคครับ คลิปนี้ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ